สวัสดีครับ วันนี้มา มาดูลำไยกันนะครับนะครับ เนี่ยผมเก็บลำไยนะครับ ก็พอได้กินอยู่นะครับ เป็นลำไยจากสวนเลยนะครับ ดูว่าผมเก็บมานะครับนี่ นี่ครับ ลูกใหญ่ๆครับ นี่วันนี้เราได้ลำไยนะครับ วันนี้ จะออกไปเลี้ยงวัวแล้วนะครับ ไม่ใช่เลี้ยงนะครับไปเฝ้า เฝ้าแพะเฝ้าวัว อ่า ลำไยมีอยู่ต้นเดียวนะแต่ค่อนข้างจะ สวยครับดูฮะเนี่ย เออปลอดสารพิษ แล้วก็ปลอดปุ๋ย เนื้อไม่ค่อยหนาครับเนื้อบาง แต่ว่าก็ ค่อนข้างหวานนะครับ นี่มาถึง ทุ่งนาแล้วที่ผมเลี้ยงวัวกับเลี้ยงแพะนะครับ อากาศดีมากฮะเย็นสบายมาก ลมเย็นสบายดีไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ถ้า เรามีต้นทุนที่ดีครับ นี่ครับก็นั่งเลี้ยงไปเรื่อยไม่ต้องไปสนใจ นี่ครับผมเอาไอ้นี่มากินด้วยที่เก็บเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ก็หวานดีฮะ ลองกินให้ดูฮะ หวานมากฮะ แต่ลูกเขา ไม่ค่อยใหญ่ฮะ เฮ้ยไม่ค่อยหนา เนื้อบาง หวานจริงๆครับแต่เนื้อบางไปหน่อยฮะ สบายมากชิวๆเลย
ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับช่องน้องภูด้วยนะครับ